สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกมสามก๊กใหม่ RPG เลือดร้อน ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดใหม่ แนะนำการดันค่าพลังรบสำหรับผู้เล่นใหม่สายฟรี ดันพลังยังไงผมให้ ID เติบโตไวนะครับ อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ รหัสแรกครับ กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDplayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดันค่าพลัง อันดับแรกมาที่ขุนพลครับ แน่นอนครับผมในการที่เรานะครับ อัพนะครับผมพวกเลเวลเนาะของตัวละครของเรานะครับ ในส่วนนี้มันจะเพิ่มพลังรบให้กับทีมของเราได้เยอะมากนะครับผมนะครับยิ่งเรานะครับผมอัพเลเวลของตัวละครเนาะแล้วก็ ทะลวงนะครับผม ให้เลเวลนะครับได้สูงสุดหรือว่าได้มากที่สุดนะผมมันยิ่งจะเพิ่มพลังรบ ให้กับตัวละครตัวนั้นแล้วก็ทีมของเราได้มากขึ้นนะครับ ต่อไปครับผมการเลื่อนขั้นหรือว่าการอัพดาวนะครับ ในการอัพดาวนะครับผม ยิ่งจะเพิ่มพลังรบนะผมมากนะแล้วก็จะเพิ่มพวก stat ต่างๆให้กับตัวละครของเราเนาะอย่างเช่นตัวละครจูล่งผมเนาะผมอัพดาวมาถึง1มงกุฎใช่ไหมครับ จะมีอยู่4ช่องแบบนี้เนาะช่องแรกครับผม เห็นไหมมันก็จะต้องการนะครับจูล่ง1พระจันทร์เชี่ยวสีแดงนะครับผมแล้วก็ ตัวไหนก็ได้เนาะของ จกก๊กนะผม1ตัวเนาะมันก็จะบวกพวกค่า stat ต่างๆนะครับจากนั้นถ้าเรา อัพนะผมหรือว่าเปิดใช้ตรงนี้มันก็จะบวกค่าพลังรบให้เราอีกนะทุกคนนี่เลยเห็นไหม นี่นะครับถ้าเราจะขึ้น2มงกุฎเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็แนะนำให้อัพนะครับทุกคนมันจะบวกให้เราเยอะมากนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ฝึกฝนครับผม ฝึกฝนตรงนี้ครับผม ในส่วนนี้มันก็จะบวกค่าพลังรบนะครับหรือว่าดันค่าพลังให้เราได้เยอะมากนะพวกพลังความเร็วปฏิกิริยาตรงนี้เนาะให้เรานำ ผลึกตรงนี้นะผมมาอัพเนาะยิ่งขั้นสูงนะครับผมมันยิ่งจะบวกพลังรบแล้วก็บวก stat ตรงนี้ให้กับตัวละครของเราได้เยอะมากนะครับ ต่อมาครับผมปลุกตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะครับผมถ้าเราจะปลุกเนาะเราต้อง ทำให้ ตัวละครตัวนั้นครับผม ตัวละครตัวนั้นผมเป็นสีสัน1ดาวนะผมหรือว่าอัพเป็นสีลุ้งนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะบวก ค่าพลังรบหรือว่าดันค่าพลังรบให้เราได้เยอะมากเหมือนกันนะครับทุกคน นี่ แนะนำเลยนะครับผมพวกตัวละครหลักๆที่เรา จัดทีมเนาะแนะนำให้อัพนะครับพวกเลเวลนะอัพดงอัพดาวนะครับผมยิ่ง เลเวลเยอะแล้วก็ดาวเยอะยิ่งดีนะครับผมมันจะดันค่าพลังของตัวละครแล้วก็ดันค่าพลังรบให้กับทีมของเราได้ดีมากนะครับทุกคน แนะนำเลยนะครับ แนะนำให้อัพให้เท่ากันเนาะเลเวลนะทุกคน ตรงนี้อัพดงอัพดาวนะถ้าใครมีทรัพยากรมากก็แนะนำนะครับผมให้อัพดงอัพดาวเลื่อนขั้นนะครับตรงนี้ แล้วก็มาที่ส่งของขวัญตรงนี้ครับส่งของขวัญตรงนี้นะครับผมมันจะให้เราส่งของขวัญให้กับตัวละครของเราเนาะในส่วนนี้มันก็จะดันค่าพลังให้กับตัวละครหลักของเราแล้วก็พลังรบของทีมของเราด้วยนะครับทุกคน แล้วก็มาที่พันธะตรงนี้ครับ พันธะนะครับผม พันธะตรงนี้นะครับผมมันก็จะดันค่าพลังรบให้กับทีมของเราด้วยนะทุกคน แนะนำนะครับผมถ้าเราเปิดได้ตัวละครเนาะแนะนำให้เข้ามาเปิดใช้พันธะตรงนี้ด้วยนะครับผมในส่วนนี้มันจะบวกค่าพลังหรือว่าดันค่าพลังให้กับทีมของเราได้เยอะมากนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับเข้ามาดูดีๆเนาะในพันธะตรงนี้ และก็การใส่อุปกรณ์ต่างๆนะผมพวกหมวกชุดเกราะ พวกอาวุธอะไรต่างๆพวกนี้เนาะยิ่งเรานะครับผมพัฒนาพวกอาวุธหรือว่าใส่อาวุธให้ครบ ทั้งหมด5ช่องหรือว่า5อุปกรณ์ให้กับตัวละครของเรานะทุกคนมันยิ่งจะบวกค่าพลังรบหรือว่าดันค่าพลังรบให้กับตัวละครของเราและทีมของเราได้ดีมากนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมจะตีบวกอาวุธให้ดูเนาะกดตีบวกไปเห็นไหมครับ มันจะบวกค่าพลังรบให้กับทีมของเรานะครับผม ตรงนี้สำคัญมากนะ แล้วก็พวกเลื่อนคงเลื่อนขั้นอาวุธอะไรพวกนี้นะทุกคนถ้าเรามีทรัพยากรนะครับมากพอก็แนะนำให้กดเลื่อนขั้นไปเลยนะ นี่เห็นไหมครับผมมันก็จะบวกเนาะ ค่าพลังรบ stat ต่างๆนะครับ ทุกคนตรงนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ต่อมาครับผมให้เรามาที่ผ่านด่าน quest หลักตรงนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งนะครับ ถ้าเรานะครับผมทำ quest 4 quest หรือว่า quest หลักของเราผมครบทั้งหมดเนาะ มันจะให้เราเลื่อนตำแหน่งตรงนี้นะครับผมในการเลื่อนตำแหน่งนะผมมันจะดันค่าพลังรบ แล้วก็จะบวกค่า stat ต่างๆ ให้กับทีมของเรานะครับผมได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้แนะนำนะผมให้เข้ามาทำนะครับผมตรงตำแหน่งตรงนี้เนาะยิ่งเรานะผมทำ quest ผ่าน quest นะผมเลื่อนตำแหน่งตรงนี้สูงนะครับ มันยิ่งจะดันค่าพลังให้เราเยอะมากนะทุกคนแล้วก็จะบวก stat ต่างๆ ให้กับตัวละครของเรานะครับผม แล้วก็มาที่หญิงงามตรงนี้ครับผมหญิงงามครับผมตรงนี้นะครับ ให้เรากด up level นะครับผมหญิงงามตรงนี้นะครับ มันจะบวกนะครับ หรือว่าดันค่าพลังรบเห็นไหมครับผมตรงนี้เนาะอย่างเช่น ของผมนะหญิงงามของผมมันจะบวกค่าพลังประมาณ 800,000นะครับทุกคนตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะบวกให้เราเยอะมากนะครับผมแนะนำนะครับให้ เอา หินชะตาหญิงงามตรงนี้มาอัพนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็การฝึกขุนพลตรงนี้นะครับผมสมบัติลับตรงนี้เนาะแนะนำครับผมให้หาพวก สมบัติลับตรงนี้นะผมมาใส่เนาะในส่วนนี้ผมเราจะซื้อได้ในที่เปิดเซิร์ฟ7วันเนาะมันจะมีกล่องให้เราซื้ออยู่นะครับทุกคนตรงนี้แนะนำให้ซื้อดีๆนะผม หาที่เป็นสมบัติลับที่มันบวกนะครับค่า status stat ตรงนี้นะครับผมมันจะดันค่าพลังรบให้เราเยอะมากนะครับทุกคนตรงนี้เนาะ แล้วก็พวกตรงนี้เห็นไหมแก่นอาชีพตรงนี้เนาะอันนี้ก็ในอนาคตครับผมถ้ามันเปิดก็แนะนำนะผมให้เข้ามาอัพได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาให้เรามาที่โรงเรียนครับทุกคนตรงนี้นะครับผมจะเป็นแหล่งการฟาร์มหาทรัพยากรต่างๆเนาะที่เอาไว้อัปเกรด ตัวละครของเราเอาไว้ทะลวงเอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆหญิงงามอะไรตรงนี้ครับผมให้เรามาฟาร์มหา ในตรงนี้นะครับผม ฟาร์มหาแล้วก็ให้เรานำพวกทรัพยากรพวกนี้นะทุกคนมาอัปเกรดตัวละครของเราอัปเกรดอุปกรณ์หญิงงามอะไรพวกนี้นะทุกคน ให้ไปอัปเกรดนะครับผม ต่อมาก็การไต่หอคอยอะไรพวกนี้ทุกคนถ้าเราชนะเราก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น XP หินทะลวงอะไรพวกนี้นะทุกคนจากนั้นก็ให้เราไปอัพ เลเวลให้กับตัวละครของเราเนาะเรื่องคงเลื่อนขั้นอะไรต่างๆมันก็จะดันค่าพลังรบของทีมเราได้ดีมากนะครับทุกคน แล้วก็มาที่ตลาดนะตรงนี้จะเป็นพวกทรัพยากรต่างๆพวกนี้ทุกคนประจำวันอะไรพวกนี้เนาะพวก XP อะไรพวกนี้หินตีบวกอะไรพวกนี้ก็แนะนำให้ซื้อนะทุกคน ที่เป็นรายวงรายวันตรงนี้เนาะหอการค้าอะไรพวกนี้นะครับที่เป็น เกี่ยวกับการอัปเกรดตัวละครอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆแนะนำให้ซื้อให้หมดเลยนะครับทุกคน แค่นี้ตัวละครของเราก็ จะอัปเกรดแล้วมันก็จะดันค่าพลังรบให้กับทีมของเราได้ดีมากนะครับทุกคน สำหรับสายฟรีเกมนี้นะทุกคน ถ้าเราไม่แข่งกับใครนะผมมันก็เล่นได้นะ แต่ PVP แน่นอนครับผมไม่สู้สายเติมนะครับ บอกเลยเกมนี้นะครับ ถ้าเล่น PVE ตีบอสอะไรพวกนี้ก็เล่นได้สบายๆอยู่นะครับผม ถ้าเราจะเล่นพวก PVP นะครับผมมันไม่สู้สายเติมแน่นอนนะครับ แนะนำครับผมสำหรับการดันค่าพลังนะครับผมของผู้เล่นสายฟรีเนาะก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ